สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรจนาที่ดินสวยจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้นะคะไม่ได้พามาชมที่ดินนะคะ แต่จะพามาชมรถบ้านสวยๆเป็นรถครอบครัว เป็นรถของเพื่อนสนิทของรจนาที่ดินสวยเองค่ะ ตอนนี้นะคะ รจนาที่ดินสวยอยู่กับน้องซัน ซึ่งเป็นลูกชายของเพื่อนสนิทนะคะคบกันมาก็จะ ยี่สิบ ปีแล้ว น้องซันครับ วันนี้น้องซันจะพามาชมรถอะไรครับ
รถโตโยต้าฟอร์จูนเนอร์สีขาว เครื่อง สามพัน ปี สองพันหก ครับ
เป็นรถตัวท็อปเลยหรือเปล่าครับ
ตัวท็อปครับ
แล้วเป็นรถของใครครับ
ของคุณพ่อของผมเองครับ
โอเค อย่างนี้น้องซันพร้อมแล้วใช่ไหมจะพาไปชมรายละเอียดของรถ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
ไปเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ผมก่อนอื่นขอแนะนำตัวนะครับ ผมสมเกียรตินะครับ ทีมงาน รจนาที่ดินสวยสุพรรณบุรีก็ขออนุญาตนะครับทำหน้าที่อธิบายแทนคุณรจนาแล้วก็น้องซันนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ รถยนต์คันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Fortuner นะครับ สีขาวนะครับ ปี สองพันหก เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นตัวท็อปเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรุ่น ที่เป็น limited ตัวหนึ่งนะครับ XclusievV นะครับ ครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับถือได้ว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับ ต้องการที่จะ ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถคันนี้นะครับ เพื่อที่จะหาเจ้าของใหม่นะครับ ซึ่งเจ้าของเดิมก็มีความผูกพันก็เลยอยากจะส่งต่อรถสวยๆรถบ้านเดิมๆนะครับ ให้กับเจ้าของใหม่นะครับ เริ่มต้นที่ที่รถคันนี้นะครับ เป็น รถล้อขอบ สิบแปด นะครับ ซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ เป็นแม็กของรถ Fortuner รุ่นใหม่นะครับ ส่วนยางเนี่ยก็เป็นยางที่เรียกได้ว่าอยู่ในสภาพดี เป็นปลายปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ เรียกว่าใช้กันอีกยาวๆนะครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลังทั้งคือทั้งทั้งเซ็ตนะครับ เป็นยาง เรียกว่า ยางใหม่ในสภาพดี ยี่ห้อมิชลินนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน ต้นๆของเมืองไทยนะครับ ยางเป็นยาง ปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สีขาวที่เห็นนี่ก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็น XclusievV ภายในก็จะแตกต่างจากกับรุ่น Fortuner ธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ก็คือเนื่องเราจะได้ ลายไม้นะครับเนี่ยครับ คอนโซลลายไม้ พวงมาลัยลายไม้นะครับ ความหรูหราก็จะอีกแบบเป็นแบบสไตล์ของเขานะครับ คอนโซลก็ยังสีสันสดใสนะครับ ไม่มีถลอกนะครับ หรือลอกนะครับ อยู่ในสภาพดี อุปกรณ์ไฟฟ้า ใช้ได้ทุกอย่างปกตินะครับ ส่วนเบาะก็เป็นเบาะสีครีมนะครับ สีครีม เกียร์ก็เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็สามารถลุยไปได้ทุกที่ทุกทางมาที่ด้านหลังนะครับ เบาะหลังก็ เรียกว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แต่ก็จะมีอายุการใช้งานตามสภาพทั่วๆไปนะครับ ก็มีรอยบ้างเล็กน้อยตามประสาของรถที่อายุประมาณสิบกว่าปีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ น่าเกลียดหรือว่าอะไรนะครับ เรียกได้ว่า ใช้งานได้ดีนะครับ เป็นเบาะหนังแท้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู อ่านี่ครับ รอยเชื่อมนะครับ เม็ดอาร์คตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยครับรอยเดิมๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ รับประกันได้เลยนะครับ ว่าไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ หรือว่าชนหนักนะครับ ซอกเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ สีขาวสะอาดสะอ้านนะครับ ครับด้านหลังนี้ก็จะมีแอร์ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่นั่งแถวสามด้านหลังนี้นะครับ รถคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำหรือชนหนักนะครับผม อ่าเนี่ยครับก็ให้ดูด้านหน้า ด้านหลังด้านหลังแล้วก็มาด้านหน้านะครับเนี่ยครับดูซอก น็อตทุกอย่างนะครับเดิมนะครับไม่มีขยับไม่มีล้มนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดู ตะเข็บ นะครับเม็ดอาร์คทุกอย่างเนี่ยครับเม็ดอาร์ครอยเชื่อมนะครับด้านหน้านะครับนะครับเดิมนะครับรับประกันเลยว่าเดิมนะครับ สภาพสวยนะครับรถสีขาว Fortuner คันนี้นะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับเพราะว่าสีขาวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ออกมาในรุ่นของ XclusievV เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ว่ามากลับสีหรือมาทำสีใหม่นะครับ ส่วนสภาพสีที่เห็นเนี่ยครับคืออันนี้พูดตามตรงนะครับคือเจ้าของเนี่ยได้มีการเก็บสีแล้วให้รอบคันนะครับเพราะว่าก็ตามอายุการใช้งานนะครับก็สิบกว่าปีบางทีอาจจะมีรอยขนแมวบ้างแล้วก็เหลืองบ้างเล็กน้อยเจ้าของเดิมก็เลยทำการเก็บสีรอบคันให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ มีคอนโซลด้านหน้านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไม้นะครับเลขไมล์ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ อันนี้เป็นไมล์แท้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับว่าไม่มีการกอเลขไมล์นะครับเป็นรถบ้านที่ใช้งานจริงๆนะครับ ก็ไม่ใช้งานหนักอะไรมากมายก็คือขับขี่อยู่เป็นประจำทุกวันนะครับสิบปีก็เลขไมล์เท่านี้เฉลี่ยแล้ว ปีหนึ่ง สองหมื่นกว่าโลถือว่าไม่เยอะนะครับเนี่ยครับมีเครื่องเล่นนะครับวิทยุนะครับเป็น ซี ดี นะครับแอร์ออโต้ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออันนี้เล่มทะเบียน สภาพ ที่เห็นเนี่ยครับพร้อมนะครับ ไม่ใช่รถติดไฟแนนซ์หรืออะไรนะครับเนี่ยครับภายในก็คือตามสภาพก็ถือว่ายังโอเคเนี่ยครับนี่ก็มีให้เห็น รอยเชื่อมนะครับเม็ดอาร์คเรียกว่าสวยๆสภาพเดิมนะครับซอกประตู เนี่ยครับ สวย น็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ ใครที่กำลังหารถบ้านนะครับ สภาพเดิมจริงๆนะครับ สภาพเดิมสวยๆ อันนี้ก็เป็นด้านหลัง ฝั่งที่นั่งด้านหลังคนขับนะครับ ฝั่งขวา เดี๋ยวเราจะให้เห็นรายละเอียด ทุกซอกพยายามให้เห็นมากที่สุดนะครับ เบาะหนังก็สภาพยังพอใช้ได้นะครับ อยู่ใน สภาพที่ดีนะครับ ตามสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยเชื่อมเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆเลยด้านหลังนะครับ ไม่มี เก็บงานหรืออะไรพลิกคว่ำนะครับ ไม่มีนะครับ รับประกันเลยรถบ้านคันนี้ นี่ก็เป็นด้านท้ายของรถนะครับ สัญลักษณ์รุ่นพิเศษนะครับ XclusievV Toyota Fortuner ปี ศูนย์หก เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เรียกได้ว่า แรงได้สั่งใจ ตามใจสั่งนะครับ เรียกว่าแรงตามใจสั่ง นะครับ สมรรถนะดีนะครับ ด้านหลังก็รอยเชื่อมเม็ดอาร์คอะไรเดิมทุกอย่าง สติกเกอร์อะไรครบ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนหลังด้านบนของหลังคานะครับนี่ฮะ จะเห็นได้ว่าไม่มีด่างหรือว่ารอยถลอก นะครับ หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ พอรถคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ย ส่วนใหญ่นี่เรียกได้ว่าจอดแต่ในร่มนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีรถหลายคัน แล้วก็เป็นคนรักรถคนหนึ่งนะครับ จอดแต่แต่ในที่ร่มนะครับ นี่นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเครื่องยนต์นะครับ นี่ก็เป็นเรียกว่าสภาพเดิมๆบ้านๆนะ เราไม่ได้ ล้าง หรือว่าอะไรให้เห็นกันเดิมๆจริงๆเลยนะครับ เนี่ยครับน็อตอะไรก็ครบ ฝากระโปรงนี่ก็เป็นฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ สัญลักษณ์โตโยต้านี่ครับที่เห็น ไม่มีชนแน่นอนนะครับ นี่สติกเกอร์น้ำยาแอร์นะครับ บอก น้ำยาแอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นเพจข้างรถก็คือยังอยู่เดิมครบนะครับ ครบถ้วน ห้องเครื่องก็จากการที่สอบถามเจ้าของเดิมเนี่ยบอกว่าไม่ค่อยชอบล้างห้องเครื่องนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะน้ำเนี่ยจะเข้าไปที่บริเวณพวกปลั๊กไฟต่างๆ ก็แล้วแต่บางท่านนะครับ บางท่านก็ล้าง บางท่านก็ไม่ล้าง อันนี้ก็เป็น สายพาน timing นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยที่เลขไมล์สามแสนโลก็เพิ่งเปลี่ยนไปหมาดๆนะครับ ไม่ต้องไป เสียหรือว่าเปลี่ยนใหม่ เจ้าของเดิมนี่เจ้าของเดิมเปลี่ยนแล้วให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝาสูบเนี่ยให้เห็นนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเรียกว่าเครื่องยนต์นี้แห้งๆเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่รั่วนะครับ มีตะเข็บด้านข้าง อันนี้มาดูที่คานหน้านะครับ ก็จะมีเนี่ยครับตัว อาร์ ให้เห็นอยู่นะครับ คานเดิมทุกอย่างเนี่ยน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่เลขคานนะครับ สติ๊กเกอร์เนี่ยครับหัวน็อตอะไรก็คือเรียกว่าเหลี่ยมอะไรยังครบสมบูรณ์ แบตเตอรี่นี่ก็ประมาณ สอง ปีนะครับ แต่ก็ถือว่ายังใช้งานได้ดี สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่ไฟไม่ตกยี่ห้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นที่ยอมรับกัน ใน ผู้ใช้หลายๆท่าน ครับ แล้วรถคันนี้นะครับ เจ้าของขออนุญาตนะครับ ลงขายอยู่ที่ในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าได้รถบ้านสภาพดีๆไปใช้กันเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรได้เลยนะครับ อันนี้ก็ลองฟัง เสียงเครื่องยนต์นะครับ ตอนสตาร์ทเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่า เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ เครื่องฟิตๆแน่นๆเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยให้ฟังกันใกล้ๆชัดๆนะครับ ไม่มีเสียงผิดปกติใดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงเดิมๆของเครื่องยนต์นะครับ ของ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ให้ติดต่อมาที่เบอร์เจ้าของ รถได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาคุยกับเจ้าของรถและนัดชมดูรถได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เครื่องยนต์นะครับเนี่ยดึงลองดึงสายก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีไอไม่มีควันพ่นออกมาเลยครับ เรียกได้ว่า เครื่องนี้ยังฟิตยังแน่นแล้วก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจก็ ลอง นัดชมรถดูนะครับ อยากให้ เจ้าของใหม่ได้ได้รถบ้านเดิมๆไปใช้งานนะครับผม ครับอย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทรเจ้าของนะครับ ตาม คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ทีมงานรจนาที่ดินสวยนะครับ ก็ต้องขอกราบลา ท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในแปลง ที่ดินบ้านพร้อมดินสวยๆ หรือว่าที่ดินสวยๆในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ